มาก
เอกอย่าซนอย่าซิ่งนะ
ครับผม
คุยกับกรรมการนะครับ
ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อนายอำพลโพธิ์กระจ่างมาจากพระนครศรีอยุธยาครับชื่อเล่นชื่อเอกครับ
เอก
เอกคะครูรบกวนขออนุญาตถามได้ไหมคะ เกิดอะไรขึ้นกับขาของเราคะ
ผมก็รับเหมาก่อสร้าง
ครับ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุครับ ตกหลังคาโกดังมาครับ สูงประมาณ27 เมตรครับ
เดี๋ยว พลาดตกได้ยังไงคะ
คือผมจำได้คือภาพสุดท้ายคือผมไปหยิบตัวตัดนะครับตัวตัดกระเบื้อง แล้วตั้งแต่นั้นก็คือจำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ตื่นอีกทีโรงพยาบาลเลยครับ
คืออันนี้ครูเคยเห็นคนบางคนตกแค่3ชั้นอาจจะ ถึงชีวิต
ใช่ครับอย่างผม
ทำไมเราสูงขนาดนี้แล้วไม่เป็นไร
ในกรณีผมมีแบบว่ามีน้ารับเหมาก่อสร้างคนหนึ่งเขามาวิ่งรับหัวผม
อ๋อ
ใช่มารับหัวผมหัวผมเลยไม่ฟาดแต่ร่างกายจะหักหลายส่วนมากฮะสะโพกแตกหลังหักคอหัก หักหลายส่วนฮะ
ขอโทษนะคนที่ไปรับคุณเป็นอะไรป่ะฮะ
หัวเข่าแตกสองข้างครับ
โอ้โหเขาเล่าให้ฟังไหมคะว่าเขาเห็นเหตุการณ์ยังไงเขาถึงโผล่เข้าไปรับทัน
ไม่เลยครับเพราะว่าผมนอนโรงพยาบาลเขาก็อยู่โรงพยาบาลเหมือนกันคือไม่ได้เจอกันแต่แม่ผมกับ
อ๋อ
แฟนผมเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังอะไรฟังอย่างเงี้ยครับ
ครับโหไม่รู้จักกันด้วย
ไม่รู้จักครับ
ใจเขาต้องสุดจริงๆอ่ะ
ใช่ฮะ
โทษนะครับตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนที่ตกผมอายุ20ครับ
อ๋อก็11
โอ้โหแล้วคบกับแฟนมานานเนี่ยครับ
ปีมาแล้ว
11 ปีกว่าๆแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าก็เพิ่งคบกันนะสิคะช่วงที่เราอุบัติเหตุ
เพราะ ใช่ครับคบกับแฟนได้อยู่3 เดือนครับตอนดีๆ
โอ้โห
แล้วก็อยู่ด้วยกันมา11 ปีครับ
ครับ
โอ้โหผู้หญิงคนนี้นี่สุดจริงๆ
สุดยอด
ใช่ครับ
ตอนนั้นพอได้รู้ข่าวทุกอย่างแล้ว ปลอบใจตัวเองยังไงครับ
ผมบอกกับแฟนผมผมบอกว่าตัวเองอยู่กับเขานะ ผมขอทำใจแค่ปีเดียว
อืม
ถ้าตัวเองจะไปก็คือไป
อืม
แต่เขาก็ไม่ไปเขาก็อยู่กันมาด้วยกันก็คือให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับคือลำบากก็ลำบากด้วยกันสุขก็สุขด้วยกันนะครับ
โอ้
คู่แท้
คู่แท้จริงๆแล้วถึงปีไหมฮะที่ทำใจได้
ครับ
ไม่ถึงปีครับประมาณ 3-4 เดือน พอเริ่มขยับได้แล้วก็เริ่มมาขายลอตเตอรี่แล้วก็เจอ ปัญหาหลายๆอย่างผมก็ มาดูโทรทัศน์ไปเจอพี่สายลมแตะแนวอะครับ
อืม
เขาแกะรองเท้าผมก็เลยเฮ้ยเราวาดรูปได้อะไรได้เราก็เลยมาหัดแกะรองเท้า
อ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการแกะรองเท้าของผมครับ
ืม แสดงว่าปัจจุบัน สิ่งที่ทำอยู่ก็คือการแกะรองเท้าขายนี่ด้วย
ใช่ครับ
เหรอคะ แล้วฝึกยังไงคะไปฝึกกับพี่สายลมเขาไหมหรือว่ายังไงคะ
ไม่ได้ฝึกกับพี่สายลมครับก็คือเหมือนว่าเขามีคลิปอะครับออกมาตอนนั้นที่ผมฝึกจะมีคนออกมาทำคลิปน้อยมากก็เลยแบบว่าติดตามพี่เขาดูพี่เขามาโดยตลอด
แล้วอย่างนี้แกะอยู่ที่บ้านหรือไปแกะที่ร้านหรือยังไงฮะ
เป็นแกะที่บ้านครับก็คือเป็นแบบว่าลูกค้าสั่งแล้วเราก็แกะ
ออเดอร์มาทาง
ก็คือออเดอร์ตาม Facebook กับเพจครับ
เพจชื่ออะไร
ชื่อเพจแตะมันแนวครับ
แตะมันแนว
แตะมันแนว
ครับผม
เออเท่เท่เท่
แล้วต่อคู่อะฮะ
ก็แล้วแต่ครับมี300ถึง500อะครับ
ขึ้นอยู่กับความยากของลาย
ใช่ก็คือเขาจะไปหาลายของเขามาแล้วเราก็จะมาวาดให้เขา
ครับ เท่าที่แกะมามีคู่ไหนที่จำไว้เลยว่าโอ้โหนี่สุดยอดของฝีมือเราเลย
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเหรอ
ครับเพราะว่า
ก็แกะได้หมดตามที่ออเดอร์มา
ใช่ครับก็คือเราฝึกในตัวเองว่าเพิ่มระดับความยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อ
เจ๋งมากเลย
ืมเจ๋ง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 
วันนี้ก็คงต้องมาโชว์แกะแน่นอนนะคะ
แกะแน่นอน
ครับผม
ก่อนที่จะไปดูโชว์กันนะครับความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรครับ
ก็อยากได้ทุนไปประกอบอาชีพแกะรองเท้าแตะครับ
อ่ะ ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้
มาพร้อมไหมคะ
ฝีมือ
พร้อมครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีครับเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านคณะกรรมการครับโจทย์แรกให้เอกแสดงฝีมือให้กรรมการดูว่าวิธีการแกะรองเท้าของเขาเป็นอย่างไร ท่านคณะกรรมการเลือกได้ว่าอยากได้ลายอะไรครับ
ลายอะไรที่เป็นดอกไม้ก็ได้ดอกอะไรก็ได้เลยค่ะ
ได้
ดอกไม้ได้ไหมครับเอก
ได้ครับ
ดอกไม้จันทร์แล้วกันครู
ดอกไม้
ไม่เอา
ไม่ดีนะเอาดอกไม้ธรรมดา
ดอกไม้นะครับอย่าฟังพี่หอยนะครับ
ได้ครับ
ครับผม
ได้
เดี๋ยวเขาวาดก่อนครับ
ค่ะ
ปกติเราเป็นเด็กที่แบบมีหัวทางศิลปะวาดรูปไหมครับ
คือเราไม่ค่อยเก่งเรื่องหนังสือสักเท่าไหร่ ก็จะเก่งไปเรื่องวาดรูปแทนอะไรแทนนะ
มีความสุขเวลาทำสิ่งนี้
ใช่ครับ
อ๋อกล้วยไม้ใช่ไหม
เขาเรียกว่าดอกอะไรผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมว่า น่าจะเหมาะครูเงาะ
<laughs>
เสร็จแล้วครับ
ดอกใหญ่ด้วย
นี่คือ
วาดครับ
ร่างก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปคือการแกะครับ
ค่ะ
น้ำหนักในการกดลงไปต้องเท่ากันไหมครับ
ก็เท่ากันครับ เพราะว่า เรา ลึกไปมันก็จะเว้าไม่ค่อยสวย
ลายอะไรที่คนแบบยอดนิยมที่สุดครับ
ก็เป็นลายพวก ตัวการ์ตูนนะครับแล้วแต่ลูกค้าเขาชอบอะไรเขาก็จะสั่งเราครับ
นี่ถามนิดนึงมีแกล้งกันไหมเช่นเอาลายหน้าเพื่อนมาแกะอะไรเงี้ยมีไหม
ยังไม่มีนะฮะ
ไม่มันมีบางคนแกล้งจริงนะ
ใช่ใช่
แกล้งแบบให้แกะหน้าเพื่อนอะไรเงี้ย
เออ
มีคนเขาให้แกะหน้าเมียเขาเหมือนกัน
อะไรนะ เคยมีจริงเหรอครับให้แกะหน้าแฟน
มีครับ ใช่ครับ
คนที่ให้แกะคือสามี
ใช่ครับบอกได้ครับ
ครับแล้วเขายังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
น่าจะยังอยู่ครับ
จ้ะ
ก็น่าจะไม่สมบูรณ์แหละนะฮะ
เออน่าจะมีบาดแผลเต็มตัวครับผม
ค่ะ
ไปทำอย่างนั้นกับคนที่เราควรเคารพได้ยัง
เท้า
<laughs> ไม่ได้
ไง
คือเท้าเขาเนี่ยมีหน้าเมีย
เออ
ส่วนหน้าเขามีเท้าเมีย
อ๋อเออเป็นไปได้เป็นไปได้ อย่างรองเท้านี่เวลาทำเสร็จเขาถ่ายคู่กับหน้าเขาไหมฮะหรือ มีถ่ายคู่แบบเอ้ยมาแล้วรองเท้ามาแล้ว
ก็แบบว่ามีแบบว่า
เฮ้ยอ๋อ
ตอนนี้เราเริ่มแกะนะครับเริ่มจะดึงผิวชั้นบนออกฮะคนส่วนใหญ่ที่ซื้อไปเนี่ยซื้อไปใช้ถูกไหมครับไม่ได้ซื้อไปเก็บ
ใช่ครับอย่างปีเนี้ยมีแบบว่า แม่ปีที่แล้วแม่ไปซื้อสั่งผมแล้วปีนี้ เขาพาครอบครัวมาซื้อทั้งบ้านเลย
โอ้ เขาเอารองเท้าให้เราหรือว่าเราต้องไปซื้อมาด้วย
ผมจะเป็นคนซื้อมาก่อน
แล้วก็บอกเบอร์กันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับว่าลายอะไรเบอร์อะไรสีอะไร แล้วเราก็ไปซื้อมาครับ จะแบบว่าไม่ได้แบบว่า เก็บตังค์มาก่อนหรืออะไร ก็คือแบบว่าเราเชื่อใจอะฮะ
อ๋อคือไม่ต้องมัดจำก่อน
ใช่ครับไม่ต้องมาจำ
แล้วเคยมีลูกค้าที่ลืมให้สตางค์ไหมครับ
มีครับ
แกะไปแล้วลืมให้สตางค์
มีครับ
น้ำเสียงเอกเปลี่ยนไปนะครับ
มีครับมีเยอะครับ
เยอะไหมครับ
เยอะครับ
เยอะด้วยเหรอโห
ถ้ามีโอกาสบอกเขาได้อยากจะบอกเขาด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะว่า
มาเอาทีครับ
<laughs> คือมันลงทุนไปแล้วอ่ะ
ใช
อืม่
เอกครับตั้งแต่แกะมาลายไหนแกะยากที่สุดครับ
ก็เป็นแบบพวกลายการ์ตูนแบบว่า เป็นลายเส้นเยอะๆอะครับ
อ๋อ
ก็จะแกะยากแล้วก็
มันละเอียดถูกไหม
ใช่ครับจะใช้เวลานานกว่า ลาย
นานสุดในชีวิตที่เคยแกะครับกี่ชั่วโมงครับ
ก็ ประมาณคู่หนึ่งอยู่12 ชั่วโมงครับ
โอ้โห
คู่เดียวฮะ คู่นั้นราคา500ครับ
โอ้โห12 ชั่วโมง500โอ้ยดึงแล้วเส้นยาวเลยครับ
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อย
ศิลปะนี่มันดีนะ
งานฝีมือครับ
สวยงาม
คือพอศิลปะเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมันทำให้ของมันมีมูลค่าขึ้นทันทีนะฮะ
จ้ะ
รองเท้าปกติที่แกะกันนะครับ จะมีขนาดประมาณ 10 คูณ 20 เซนติเมตรแต่โจทย์สุดท้ายที่เราท้าทายเอก เราท้าทายด้วยขนาดพื้นที่ในการสร้างสรรค์งานศิลปะ 90 คูณ 90 เซนติเมตรครับ
โอ้
3 ฟุตคูณ3 ฟุต
และเราก็ให้เอก ออกแบบสร้างสรรค์ลายเอง ดังนั้นโจทย์นี้ ให้เวลาเอกเต็มที่เวลาเท่าไหร่ก็ได้ครับและเราบันทึกผลงานเอกไว้แล้วล่วงหน้าครับเอกครับเชิญด้านนี้ครับ
ว้าว 90ก็แบบ
ดีเอก
เป็นยาวเป็นโซฟาเลย
ใหญ่มากครับเกือบเมตรครับ และนี่คือ ผลงานที่เราบันทึกไว้ล่วงหน้าครับ ทีมงานพาเอกไปยังห้องที่เราจัดเตรียมไว้นะครับ
อืม โอ้
นี่คือแผ่นยางครับ
เฮ้ย
อุ้ย ลายอย่างละเอียดอะ
ละเอียดมากนี่คือโจทย์ที่เราไม่ได้บอกเขานะครับเขาคิดเองครับ90 คูณ 90 นี่คือเนื่องจากมันแผ่นใหญ่มากครับเราตัดแบ่งครับเป็นชิ้นแล้วมาประกอบกันจะได้ขนาด90 คูณ 90 ครับ
พอจะเดาได้แล้ว
แผ่นยางนี่เราไม่สามารถหาที่ไหนได้นะครับก็ได้รองเท้านันยางช้างดาวเนี่ยครับช่วยกรุณามอบให้เราครับ
โอ้
เสร็จแล้วครับ
ไอ้ยะ
รอดูเลยรอดูเลย
นี่คืองานที่ยากที่สุดในชีวิตไหมครับ
ยากที่สุดครับแล้วก็เป็นงานที่ท้าทายตัวเองนะครับ ผมไม่เคยแกะลายไทยมาก่อนงานนี้เป็นงานแรกของผมครับ
อืม
ที่เป็นแกะลายไทยขึ้นมาภูมิใจครับ
สุดยอดฮะ
ท่านคณะกรรมการครับและนี่คือผลงานของเอกครับทีมงานครับมาเลยครับ
โอ้
ท่านคณะกรรมการครับและผลงานชิ้นนี้ ก็คือ
สวยงาม
โห
เอกครับ งานชิ้นนี้เราตั้งชื่อไว้ไหมครับ
งานชิ้นนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็นป่าหิมพานต์ในจินตนาการผมครับ
อ๋อ
อ
ก็มี
ืม
กินรีแล้วก็มีสัตว์ป่าตาม ป่าหิมพานต์นะครับ
ผมว่านี่คืองานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งฮะเ
ครับ
อา
หมือนการแกะสลักไม้ เหมือน
ครับ
ค่ะ
การแกะสลักบนโลหะแต่ว่านี่คือแกะลายไปบนยางแผ่นใหญ่ๆ
ใช่
อือหือสุดยอด
สวยมาก
ท่านคณะกรรมการครับ3 วันเต็มๆเอกทำงานชิ้นนี้อย่างไรเรามีภาพแบบ fast speed มาให้ชมครับ เชิญครับ นี่คือขั้นตอนการร่างลายก่อนนะครับ นี่คือทำเพียงคนเดียวลำพังครับ ทีมงานผมบอกว่าใช้เวลาประมาณ30 ชั่วโมงครับเขาทุ่มเทมากครับ
โอ้โห โอ้ย
ป่าหิมพานต์ในจินตนาการครับ เดี๋ยวก่อนอื่นให้ทีมงาน นำลงไปเก็บรักษาก่อนนะครับ ท่านคณะกรรมการครับ รู้สึกอย่างไรกับเอกครับ
ชีวิตคนเรามันก็เหมือน ก็คล้ายๆที่เอกเล่านะคนเรามันก็มีวันล้มมีวันตกลงมาบ้าง
ใช่ครับ
แต่มันสำคัญที่ว่าเราลุกได้ เราสู้ต่อได้ และพอสู้ต่อเราถึงเห็นเอกเห็นศิลปินวันนี้ครับผมยินดีที่ได้รู้จักนะครับสู้ๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับ ความฝันของเอกครับอยากขอทุนในการประกอบอาชีพครับเพื่อไปสร้างสรรค์งานที่เขารักให้ได้มากที่สุดครับ ทั้ง3ท่านครับ
วันนี้พวกเราขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเอกนะครับ วันนี้พวกเราให้ ผ่าน
ผ่านฮะ
ผ่านค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เอกครับ พี่ซุป บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเอก บอกเล่าความมหัศจรรย์ บอกเล่าสิ่งที่เอกรักและค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตนำมาประยุกต์กลายเป็นอาชีพให้ทาง AIS ได้ทราบ AIS ดีใจมากและอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการสร้างความมั่นคงให้กับอาชีพของเอกครับ ขอมอบทุนในการประกอบอาชีพให้กับเอก 40,000 บาทจาก AIS ครับ และ AIS ทราบว่า งานที่เอกทำจำเป็นต้องมี อุปกรณ์บางอย่างเอกหันไปมองด้านนั้นนิดนึงครับ เอามือปิดตาไว้ก่อนครับสักครู่ครับเอกครับ
โอ้โห
อืม
เฮ้ยมีแดงเหลืองด้วย
เอ้ยชอบอ่ะ
เอกครับหันกลับมามองได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ตรงนี้คือรองเท้าแตะนันยางช้างดาว180 คู่
ขอบคุณครับพี่ซุป
ครับ
เมื่อกี้คุยกับครูเงาะเพิ่งรู้ว่านันยางธรรมดาเราคลาสสิกคือสีฟ้า
เนี่ยเพิ่ง
ครับ
นี่เพิ่งรู้ว่ามีสีอื่น
รู้
อุ้ยเขาหลากหลายเลยเขา
ด้วยเหรอ
เหรอมี
หลากหลายเลย
เฮ้ยจริงป่ะ
ชอบสีแดงมาก
มูลค่าตรงนี้ครับ 18,000 บาท
ครับ
รองเท้าแตะนันยางช้างดาวบอกว่าให้ฟรี
โอ้ สุดนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ให้ฟรีเพื่อสนับสนุนผลงานศิลปะของเอกครับทั้งหมดนี้เป็นของเอก ตอนนี้ความรู้สึกในใจของเอกรู้สึกยังไง
ดีใจครับ ผม แบบว่าพูดอะไรไม่ออกคือ เรามี สิ่งที่เราอยากทำแล้วมันก็ได้ทำอ่ะ
ไม่ใช่แค่เอกได้ทำเนี่ยนะครับแต่สิ่งที่เอกทำเนี่ยครับมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนคือพวกเราทุกคนก็จะมีอุปสรรคในชีวิตที่เยอะมาก แต่พอฟังเรื่องราวจากเอกแล้วฟังว่าเอกสู้กับสิ่งนั้นยังไงพวกเรารู้ว่าเมื่อเราเจอความยากในชีวิตเนี่ยเราจะต้องก้าวข้ามได้เหมือนที่เอกทำสำเร็จในครั้งนี้ พี่ซุปเชื่อว่า น่าจะมีคนในชีวิตที่เอกอยากจะพูดถึง เอกครับอยากจะบอกอะไรกับแดงครับ
ก็ ขอให้อยู่ผมไปนานนะครับ อย่าทิ้งผมไปไหน ผม รักมากครับ ผู้หญิงคนนี้
ผมดูแลผู้หญิงคนนี้ไปตลอดนะครับจนกว่าผม ไม่กับเขาก็ตายไปข้างหนึ่งครับ
นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่มากครับ ท่านกรรมการครับ เอกพยายามตามหา คุณน้าท่านนั้นนะครับที่ถลาไปรับเขา และช่วยให้เขารอดชีวิตได้แต่เขายังหาไม่เจอเอกครับถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณน้าท่านนั้นมีโอกาสได้ชมรายการอยู่เอกมีอะไรจะบอกกับท่านครับเชิญได้เลยครับ
นะครับผมขอบคุณมากครับที่รับผมในวันนั้นที่ตกที่โคราช ผมชื่อเอกนะคงจะจำได้ ผมขอบคุณมากที่ รับผมในวันนั้นที่ผมไม่ตายถ้าผมไม่มีนะผมคงจะตายไปแล้วครับ ถ้าน้าไม่รับก็ไม่มีผมในวันนี้ครับ
เอกครับขอบคุณจริงๆที่มารายการในวันนี้นะครับวันนี้
ครับ
มีทุนในการประกอบอาชีพแล้วก็มีรองเท้าตรงนี้นะครับมอบให้เอกจาก AIS รวมมูลค่า 58,000 บาทครับ คนเราเกิดมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันและกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือผู้ชายคนนี้ครับ เอกครับขอบคุณมากๆครับเอกครับ
ใจทำด้วยอะไรอะกู บุ๊บเข้าไป
เนาะ
ท่านคณะกรรมการครับข่าวดีที่อยากแจ้งครับโครงการ AIS อุ่นใจไซเบอร์ ลูกหลานของเราไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วเวลาเข้าโลกไซเบอร์ครับเรามีเครื่องมือที่สามารถวัดความฉลาดทางดิจิทัลได้ด้วยตัวเองครับเครื่องมือนี้มีชื่อว่า DQ Test ครับเป็นเครื่องมือที่ใช้กันสากลนะครับทั่วโลกเลยครับสามารถทำให้เด็กๆของเราท่องโลกออนไลน์ไซเบอร์ได้อย่างเหมาะสมครับสนใจไปได้นะครับที่เว็บไซต์ข้างหน้านี้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ AIS อุ่นใจไซเบอร์ครับ ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ